สวัสดีครับ ผมต้นอนุวัฒน์กิจเจริญนะครับ และนี่คือรายการ Go Insight ครับ รายการที่พาทุกคนไป Insight กับเรื่องราวรถยนต์มือสองนะครับ และวันนี้นะครับ เราอยู่ที่ครัวคุณย่าครับ คุณย่าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารู้จักกับ dealer คุณภาพแห่งมหาชัยเมืองใหม่ครับ คุณเอกครับ ไปชมและชิมด้วยกันนะครับ คุณเอกแห่งคิงคองบิ๊กคาร์นะครับคุณเอกพามาทานข้าวก่อนที่ไปเยี่ยมชม dealer นะครับ
ผมแนะนำอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับที่นี่นะครับนะที่วันนี้พาคุณต้นมาและทางทีมงานมาเนี่ยชื่อว่าร้านครัวคุณย่านะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับนะที่สมุทรสาครนะครับ ที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมนะครับ ก็จะเป็นอาหารแบบสไตล์เหมือนอาหารจานเดียวนะครับนะพวกผัดไทยข้าวคลุกกะปิ
ไอ้ กะปิ
ข้าวคลุกปูนะครับนะส่วนใหญ่เวลามามหาชัยก็จะทุกคนก็จะคิดนึกถึงอะไรนะซีฟู้ดใช่ไหมคุณต้น
ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยลองเปลี่ยนแนวดูบ้างนะครับ ก็เป็นร้านอาหารเหมือนอาหารจานด่วนเงี้ยแต่ก็กวนไปด้วยซีฟู้ดนะครับนะเพราะว่ามามหาชัยเนี่ยยังไงมันต้องมีซีฟู้ดอยู่แล้วนะครับนะมาแนะนำให้ดูทีละเมนูเลยดีกว่านะครับคุณต้น
ครับผม ครับผม จานแรกครับคุณเอกครับจานแรกครับผม
ร้านนี้นะครับ
จานแรกนี้ก่อนดีกว่าครับ
นี้นะครับ
ผัดไทย
ผัดไทยหมูทอดนะครับ นี่ก็คือเป็น signature นะครับของทางร้านนะครับนะร้านนี้ชื่อครัวคุณย่านะครับผัดไทยหมูทอดนี่คือเมนูแรกนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ
ใช่ ต้นตำรับเขา
ใช่
ต้นตำรับเขาเลยอันนี้
เมนูที่สองนะครับ ข้าวคลุกปูนี่นะฮะเป็นคอนโดปูแบบนี้เลยนะครับนะรับประกันนะฮะถ้ายกมาเสิร์ฟนะแล้วถ้าล้มก่อนเปลี่ยนอันใหม่ให้นะครับ
แล้วล้ม ครับ
นะอันนี้ก็เป็นเมนูถัดไปนะครับ อีกอันนึงนะครับ ข้าวคลุกกะปินะครับ
signature เหมือนกัน
signature เหมือนกันนะครับและอีกอันนึงนะครับ
อาหารโบราณ โบราณ
ขาไก่ตุ๋นลำไย
นี่ครับ
นะครับ
ที่เสิร์ฟเมื่อกี้เนี่ยครับเห็นนี่อยู่เลยเพิ่งมาเสิร์ฟเลย
ใช่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผัดพริกขิงกากหมูนะครับ
ใช่ไข่เค็ม
ไข่เค็มนะอันนี้เป็นแกงเลียงกุ้งสด และอันนี้นะครับเป็นเมนูที่ทางร้านเพิ่ง create ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ผมให้ดูอย่างนี้นะครับ นี่
นี่ครับโอ้ก้อนนี้เลย
ฮะไข่ข้นปูนะครับนี่เนื้อปูก้อนแบบนี้นะครับนะ ลองมาดูกันนะครับนะ ที่ครัวคุณย่านะครับ อยู่สมุทรสาครนะครับ อยู่ใกล้ๆวัดบ้านขอมนะครับเนื้อปูใหญ่ขนาดนี้นะครับนะเดี๋ยวไว้ลองผ่านไปผ่านมา
ใกล้ dealer คุณเอกด้วย
ใกล้ของผมด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ลองแวะมาดูกันได้นะครับ
1 hour later.
นี่อยู่ที่คิงคองบิ๊กคาร์นะครับ
ครับ
ที่มหาชัยเมืองใหม่
ใช่ครับเลยจากมหาชัยเมืองใหม่มานะครับประมาณสัก5 กิโลนะครับนะจากถนนพระราม2นะครับ แล้วก็เบี่ยงซ้ายนะครับ เข้าเส้นเอกชัยนะครับ เป็นเส้นที่มุ่งหน้าจะเข้าไปตัวเมืองสมุทรสาครนะครับ
อ๋อ
เลยไฟแดงวัดบ้านขอมมานิดนึงนะฮะเจอแมคโครนะฮะเราอยู่ติดแมคโครเลยนะครับ
ถามนิดนึงครับไอเดียของการขายรถที่นี่หรือคอนเซ็ปต์เนี่ยครับประมาณไหนบ้างครับ
ของผมเนี่ยก็จะมีอยู่4คอนเซปต์นะครับ1 นะครับของผมเนี่ยเราจะเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ
ครับผม ครับ
2 ซื้อรถกับผมนะครับคุณได้ดอกเบี้ยถูกแน่นอน
อือหือ
นะครับ 3ซื้อที่ผมนะครับซื้อที่ King Kong Big Car นะครับดูรถไม่เป็นนะครับคุณก็สามารถซื้อรถมือสองได้อย่างสบายใจนะครับก็ข้อ4นะครับเรามีรับประกัน
ครับ อือหือ
คุณภาพนะครับรับประกันหลังการขายให้ลูกค้านะครับ1 ปีหรือ
ครับ
20,000 โลทุกคันนะครับ
โอ้มั่นใจได้เลยคือที่นี่สวย
นะ มั่นใจได้เลยครับ
ข้อแรกครับรถใหม่ไม่น้อยคุณเอกมีตัวอย่างแนะนำไหมครับ
ผมพาไปดู1คันนะครับเป็นรถที่เราเพิ่งซื้อเข้ามานะครับนะ
ครับ ครับ รถดิบๆเลย
รถดิบๆเลยครับ คันนี้นะครับเป็น Revo นะครับปี 2019 นะครับทะเบียน23 ธันวา 62 นะครับนะยังไม่ถึงปี
โอ้ 11 เดือน
11 เดือนนะครับคันนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับรถปีใหม่ไม่น้อยนะครับคันนี้ไม่หมื่นกว่าโลนะครับ
โอเคครับ
นี่ยังไม่ทำความสะอาดอะไรเลยนะนี่คือซื้อมาสภาพนี้เลยนะครับเลขไมล์อยู่
อืม
19,141 กิโล
เลือกสรรรถมาอย่างดี สังเกตครับพวกค่าพวกเนี้ยมันเล็กน้อยจริงๆ
ใช่
สเต็ป2เนี่ยที่บอกว่าได้ดอกเบี้ยถูกเพราะอะไรครับ
ลูกค้าที่มาซื้อที่เราเนี่ยคุณจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าแบบ dealer ที่เขาไม่ได้เป็นเกรด A นะครับ
อันนี้ ถูกกว่าเต็นท์ทั่วไป
ใช่ถูกกว่าเต็นท์ทั่วไป
คือง่ายๆต้องเต็นท์ใหญ่ระดับเดียวคุณเอกเท่านั้น
ครับ
เหมือนคิงคองเท่านั้น
นี่ของเราเนี่ยเป็นเหมือนบริษัทลูกนะครับ
อ๋อ
ของ KR Smart Car นะครับหรือกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์ซึ่ง
อ๋อ อืม
เขาเปิดนะครับกิจการมานะครับทำธุรกิจมามากกว่า30 ปีแล้ว เพราะนั้นเราถึงได้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ อ๋อครับ
ข้อ3ก็คือดูรถไม่เป็นนะครับก็สามารถซื้อรถที่เราได้อย่างสบายใจนะครับเพราะนะครับผมเลือกใช้นะครับบริษัท
ซื้อรถได้
GooInspection นะครับนะเป็นตัวกลางนะครับที่เข้ามาตรวจสอบนะครับมา
ครับ
verify รถให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับรถทุกคันที่ผมซื้อเข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับว่าเป็นรถที่ไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับหรือว่ามีอุบัติเหตุใดๆก็แล้วแต่นะครับผมให้ทางกูเข้ามาเป็นคนตรวจสอบนะครับเป็นเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนที่ผมซื้อรถเนี่ยผมก็ดูมาแล้วระดับหนึ่งนะครับนะแต่ว่าเวลาเราคุยกับลูกค้าเนี่ยผมบอกว่าเอ้ยผมซื้อรถที่ดีนะสวยแล้วนะลูกค้าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยก็รถคุณนี่คุณซื้อมาคุณก็ต้อ่งเชียร์รถคุณเพราะนั้น
อ่ะ ส่วนหนึ่ง สวย อ่า ใช ใช่
ผมถึงหาคนกลางนะครับคุณช่วยมาดูรถให้ผมหน่อยนะครับแล้วช่วยไป
คนกลาง ครับ
confirm กับลูกค้าผมให้หน่อยนะครับ
คุณเอกต้องการมาตรฐานที่เป็นสากล
ใช่
ซึ่งมาตรฐานสากลเนี่ยจะ confirm ด้วยจากคนที่สาม
สำหรับข้อที่
ข้อที่สี่
4นะครับเรื่องของรับประกันหลังการขายนะครับในปัจจุบันนี้นะครับถ้าสมมุติว่าลูกค้าซื้อรถกับทางไฟแนนซ์เขาจะมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับนะ
ครับ เกียร์ หรือ Extended Warranty
ใช่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าลูกค้าซื้อประกันตรงนั้นกับทางไฟแนนซ์นะครับคุณสามารถไปซ่อมศูนย์ได้กับอีกกรณีหนึ่งนะครับคือถ้าลูกค้าไม่สนใจจะซื้อประกันตรงนั้นนะครับเรามีรับประกันจากทางเต็นท์ให้นะครับ
ครับผม อืม อ่า ครับ อือหือ
ซึ่งเราก็จะมีเอกสารให้ลูกค้านะครับวันรับรถนะครับเรารับประกันอะไรบ้างเครื่องเกียร์กล่อง
อือหือ ใช่
ECU นะครับ 1 ปี
ครับ
20,000 โล นะครับแบตเตอรี่คอมแอร์ไดชาร์จไดสตาร์ทช่วงล่างนะครับ
อือหือ
เราจะออกเป็นเอกสารให้
คือง่ายๆซื้อแล้วมีรับประกันเหมือนป้ายแดงเลย
ใช่ครับ
คุณเอกครับฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับว่าคิงคองบิ๊กคาร์ติดตามและติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
โอเคครับก็ หนึ่งนะครับช่องทาง Facebook จะมี Facebook Live นะครับทุกวันอังคารแล้วก็พฤหัสนะครับประมาณ 5 โมงเย็นนะครับของทุกวันอังคารและพฤหัสนะครับ2นะครับ YouTube Channel
ครับ
ของบิ๊กคา
ก็จะมีสองสาครกัน
นะครับ แล้วก็ Line นะครับ @คิงคองบิ๊กคาเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับนะเราก็มี 3 ช่องทางนะครับเข้าไปดูนะครับโดยเฉพาะใน Line แอดนะครับ @kingkongbigcar นะครับเราจะมีสต็อกรถให้เลยนะครับว่า
อื ม
มีรถรุ่นอะไรบ้างนะครับราคาเท่าไหร่นะครับสนใจคันไหนนะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับในเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ใช้เอกสารอะไรยังไงนะครับเรา
ปรึกษาก่อนได้
ใช่ครับทางเรายินดีนะครับให้คำแนะนำนะครับนะ
หรือจะมาลองดูก่อนก็ได้ว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไง
ใช่ ใช่ใช่ครับลองมาดูก่อนก็ได้ครับว่าลองขับก็ได้ว่า
นะครับ
feeling มันเป็นยังไงนะในรถรุ่นนี้จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
แล้วยังไงกันเนี่ยครับฝากคิงคองบิ๊กคาร์ รถสวยเรื่องคุณภาพที่สุดของมหาชัยนะครับ
ครับ
ครับผมคุณเอกงั้นวันดีครับ
ครับ
ใน Facebook นะครับกดไลค์แชร์แล้วก็ See First นะครับจะได้พลาดตอนใหม่ที่สำคัญสำคัญนะครับ ใน YouTube นะครับกดไลค์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งนะครับขอบคุณการรับชมครับ เจอกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ